ท่านผู้ชมครับเรื่องดีๆไม่ได้มีแค่นี้ ล่าสุดจะมีเรื่องดีเรื่องมงคลของวงการบันเทิง อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของคุณซีศิวัฒน์ซึ่งตอนนี้เรียกซีศิวัฒน์เฉยๆไม่ได้แล้ว
ต้องเรียกว่าพระ
พระซีแล้วนะเพราะอุปสมบทไปแล้วนะครับแล้วก็วันนี้นะฮะเรามีภาพบรรยากาศในวันงานบวชของคุณซี
ค่ะ งานบวชคุณซี
นะมาให้ชมด้วยนะครับเชิญครับ
ลูกผู้ชายต้องมองตรองให้หนัก ถึงมีรักก็ต้องตัดไปก่อนอย่าได้เป็นชายดิบคนเขาวอนขอให้พรญาติมิตรคิดเมตตาอันพระคุณอุ่นเหลือของพ่อแม่ บวชให้แกคราวนี้ดีหนักหนา แกถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงเรามารอดปากเกี่ยวปากกากว่าจะโต ข้าน้ำนมบ่มลูกจนเติบใหญ่ จำกันได้บ้างหรือเปล่าเล่าลูกโท ถ้าพ่อแม่ได้อุ้มไตรเหมือนได้โชว์
ก็ถือว่าเป็นวันดีนะคะฤกษ์ดีวันที่ 18 นะคะที่ มีงานอุปสมบทของคุณซีนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย คนมาเยอะมากนะคะ ตั้งแต่เช้าแล้วแขกมาก่อนพี่อีกนะคะ วันนี้เรื่องในการ โกนปลงผมนะคะ ก็7 โมงเช้าคนก็มากันตั้งแต่ตี 5:30นะคะ แล้วก็มีผู้ใหญ่ที่ เรานับถือนะคะ ผู้ใหญ่ในวงการแล้วก็ญาตินะคะ มาเยอะมากนะคะ แล้วก็รู้สึกตื้นตันใจ ปลื้มใจนะคะ เพราะว่าคุณซีก็ตั้งใจจะบวชมานานแล้ว พอวันมาถึงแล้วเราก็แบบ ดีใจกับเขาด้วยค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะปลงผมนาคนะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูนะคะว่าจะเป็นยังไง
ถึงวัน สัญญาญาติพี่น้องก็มาด้วยความศรัทธาใช่ไหม บวชลูกหลานเสียทีน้องและพี่รวมใจ สุดสิ้นห่วงใยบ้านเหนือบ้านใต้เข้ามา
รถไปเลยรถไปเลยมาเลย
แก้ได้มันช่วยได้ขมิ้นเนี่ย
ก็มีความสุขครับ มีความสุขมากๆเลย ต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่าทั้งเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ แล้วก็ญาติผู้ใหญ่นะ ทั้งในวงการแล้วนอกวงการด้วยก็มารวมตัวกันในงานบุญก็ ตื้นตันนะครับตื้นตันมากมันเหมือนวันนี้เป็นวันที่จะพูดได้ว่าเราเป็นมนุษย์เต็มคนแล้วอะไรเงี้ยครับเป็นได้ทำหน้าที่ของลูกผู้ชายอย่างเต็มที่แล้ว คุณแม่ก็มีความสุขครับคุณแม่ก็มีน้ำตาไหลบ้างฮะก็คิดถึงคุณพ่อว่าคุณพ่อเสียแล้วนะครับก็วันนี้ก็ตั้งใจ อุทิศให้คุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะครับแล้วก็ญาติๆแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะครับก็ตั้งใจมอบให้กับ กัลยาณมิตรทุกๆคนเลย
เสียงโห่ร้องก้องเพราะเกาะกัน ดง ทั้งเพื่อนฝูงเกาะนาคอยากได้บุญ แม่ก็นั่งดีใจเหมือนได้แก้วพอบวชแล้วพ่อคุณ เหมือนท่านคุณ ปลื้มยิ่งนักปลื้มกุศลแม่ผลบุญ ฉันก็อุ่นด้วยพระเหลืองของพระองค์ ใจฉันมั่นแทนคุณให้พ่อแม่ แล้วก็แผ่กรวดน้ำตามคำทรง บิณฑบาตโปรดสัตว์เหมือนดังองค์ กุศลส่งกี่พรรษา ชะตาคน จึงขอเตือนรุ่นหลังยังไม่บวชจงพร่ำสวดเจ็ดตำนานวันละคนท่องไว้เถิดไม่ไปไหน
ก็ตื้นตันนะคะโล่งใจที่แบบหลังจากที่เราเตรียมงานมานานแล้วนะคะ แล้วก็ทุกคนก็มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วย มากันเยอะมากๆเลยก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ส่วนพระเนี่ย ได้ฉายานะคะทิตะวัฒโนนะคะ แปลว่าผู้มีความเจริญดำรงอยู่แล้ว อาจจะพูดยากนิดนึงแต่ว่าชื่อเพราะนะคะ ก็เป็นฉายาของพระ
เหมือนได้ฤกษ์ที่ดีแล้ว แล้วก็ได้โอกาสที่พระซีของเรานะคะ จะมาศึกษาพระธรรมอย่างจริงจังนะคะ แล้วก็พี่น้องทุกๆคนคือทั้งคนที่เป็นคนในแวดวง พี่น้องที่อยู่แถวๆนี้ใครก็ตามคือก็มาร่วมยินดีกันทั้งนั้นเลยค่ะ
เผื่อบวชแล้วออกมาจะสอนอะไรดีๆกับพวกเราได้บ้างนะ
นะคะ ก็ยังไงแล้วพวกเราเองก็ขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็จะรอธรรมะดีๆจากพระซีแล้วกันนะคะ
ครับวันนี้ก็เป็นวันดีหนึ่งวันนะครับต้องขอแสดงความยินดีนะแล้วก็ปลื้มปิติแทนครอบครัวของพระซีด้วยนะครับ
เห็นแล้วก็รู้สึกแบบตื้นตันค่ะ เพราะว่า ครั้งหนึ่งเนอะที่แบบผู้ชายจะแบบมีโอกาสได้แบบบวชพระอะไรเงี้ยค่ะก็ ก็อยากจะให้ได้มีโอกาสได้ศึกษาธรรมะเยอะๆ เพราะว่านุ่นเชื่อว่าสามารถที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
หวังว่าการบวชครั้งนี้จะทำให้หลวงพี่ได้ศึกษาธรรมะนะคะ แล้วก็มีเวลาเจริญสติอยู่กับตัวเองมากขึ้น แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วย
พระเป็นคนที่ตั้งใจมุ่งมั่นจะทำอะไรก็มีความตั้งใจ เพราะฉะนั้นในการบวชครั้งนี้ก็เชื่อว่าพระจะทำหน้าที่ของพระได้อย่างดีที่สุด แล้วก็ได้พยายามศึกษาเรียนรู้ในพระธรรม ตลอดจนการบวชทั้งหมดนะคะ
วันที่พระมาขอบวช คนเป็นแม่ลูกมาขอบวชต้องตื้นตันเป็นของธรรมดา ค่ะ โอ้โหสบายใจมีความสุขมากเลยเหมือนอย่างกับแบบว่า พระบวชทดแทนบุญคุณให้คุณพ่อคุณแม่ถึงก็จะไม่มีคุณพ่อแล้วคิดว่าคุณพ่อเขาคงรับรู้ว่าลูกชายเขาบวชให้
แม่จะนั่งดีใจเหมือนได้แก้วพอบวชแล้วพ่อก็ยิ้มเหมือนท่านคุณ ปลื้มยิ่งนักปลื้มกุศลในผลบุญ ฉันก็อุ่นด้วยพระเหลืองของพระองค์ใจฉันมั่นแทนคุณให้พ่อแม่ แล้วก็แผ่กรวดน้ำ